ฟ้าหลังฝนครับเขาบอกว่าสดใสเสมอใช่ไหมมาดูก่อนครับตอนนี้เปลี่ยนชื่อมาเป็นเพชรชุมพรครับ ล็อกมา ใหญ่ขยมอยู่ไหมอยู่ไหม ไม่ได้ครับแหมเพชรตนเป๋นี่คอยปักศอกสู้เลยนะครับ
เอาซ้ายดันขวาฟันนะครับ ทำไว้ครับภาษามวย นี่ครับซ้ายฮุกอีกแล้วโอ้มีเลือดซะแล้วครับหางคิ้วเห็นแวบๆนะครับหางคิ้วด้านขวาครับ น่าจะซึมๆครับอาจจะไม่เยอะครับคุณประสิทธิ์ เหมือนจะมีเลือดครับเหมือนจะมีเลือด
โอ้ย
สับขาด้วยครับเพชรตนเป๋วันนี้มาครบเลยครับหลากหลายครับดูนะครับต่อยเกมรับก็จริงนะครับ เนี่ยครับแต่ว่าโต้ครับแค่ขวาหมัดขวาเนี่ยครับศอกซ้ายหน้าโอ้โห
โอ้ย
เล็กก็จริงครับแต่ว่าเพชรแล้วครับรายนี้ครับมาเอาแล้วครับ ทางด้านของเพชรชุมพรเกาะในได้โดนดันเททิ้งลงไป
เจอกำแพงหน้าของเพชรตวนเป๋ครับ เล็กดีแต่ว่ารถโตครับโอ้โหดูครับ ออกข้างลงล่างอีกทีนึงครับแน่มาตามสเต็ปเลยนะครับอ้าวขาอีกทีหนึ่ง
โอ้ โอ้
โอ้ย แหมเหมือนกับต่อยขาเดียวเลยครับตอนนี้ขาซ้ายนั้น
ทิ้งน้ำหนักตัวลงไม่ได้คุณพิเชษ
ไหม้ไปหมดแล้วครับเจ็บ ไม่ได้แล้วดูครับมันจะค่อยๆเห็นไหม
ทิ้งน้ำหนักตรง เต็มฝ่าเท้าไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวต้องโดนอีกเดี๋ยวโดนอีกเอามา
มันพะวงไปหมดแล้วครับตอนนี้ โอ้ถ้าเป็นภาษากีฬาก็ลุกหนูขึ้นเลยนะครับกล้ามเนื้อเป็นกระจุกกระจุกเป็นมัดๆนะครับ
โอ้
โดนเตะเข้าไป ก็อยู่ที่ทางด้านของเพชรชุมพรแล้วครับจะทำยังไงนะครับ ถ้าเป็นภาษามวยตลาดหลักทรัพย์นั้นคงจะหายเงียบไปเรื่อยๆครับ นี่ครับโอ
โอ้โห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 
้แม่ มีสิทธิ์เบรกได้นะครับมีสิทธิ์เบรกได้นะครับยืดเยื้ออันตรายครับ เจ็บเปล่าๆนะครับ
ก็ กรรมการสมานเทียมดีนะครับก็จ้องแล้วนะครับ คือได้อีกช่อเดียวมีโอกาสโอ้ยพอแล้วโอ้โหกรรมการสมานเอาไม่
พอครับแม่ ต้องเบรกต้องเบรกต้องเบรกครับ
ตัดสินใจถูกต้องเลยครับ เบรกการแข่งขันนะครับยกที่4ครับ ชัยชนะตกเป็นของเพชรตนเป๋ช.5
<laughs>
พยัคฆ์ ชนะเทคนิคน็อกเอาท์เพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่งในยกที่4นะครับ
เที่ยวนี้ดูจะเก็บงานง่ายหน่อยครับเที่ยวที่แล้วดูจะเจ็บตัวครับเพชรตวนเป๋
เก็บงานง่ายวันนี้นะ แหมก็ผลงานใช้ได้ครับยอดเยี่ยมครับเพชรตนเป๋ช.5 พยัคฆ์เอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ เพชรชุมพรในยกที่4นะครับ กรรมการยุติการชกแล้วครับไม่เป็นไรครับคุณหมอคณิต
<laughs> ดูครับ
ขึ้นไปดูอาการเลยนะครับปลอดภัยครับหายห่วงครับ